ถ่ายรีวิวบ้าน รีวิวรถ รีวิวคอนโด เลือกใช้เลนส์อะไรดี วันนี้เรามีคำตอบครับ ช่วงนี้นะครับผมเห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทำวิดีโอรีวิวในส่วนของคอนโดนะครับส่วนของบ้านแล้วก็รถต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยต้องเตรียมเลนส์แล้วก็กล้องในการใช้อัดวิดีโอจำพวกนี้ถูกไหมครับซึ่งแน่นอนเลยครับมันคงหนีไม่พ้นเลนส์ Ultra wide ถูกไหมครับเพื่อนๆเพื่อที่เราต้องการที่จะเก็บองศาภาพให้กว้างที่สุด ในการถ่ายคอนโด ในการถ่ายบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งถ่ายภายในรถต่างๆนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ภาพที่ได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยพอเราใช้เลนส์ที่มัน ultra wide มากๆนะครับสิ่งที่มันจะตามมาก็คือเรื่องของ distortion ที่มันเกิดขึ้นที่มุมภาพทั้ง 4 ด้านนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเลนส์ ultra wide โดยทั่วไปนะครับ ยิ่งมันกว้างเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้ขอบภาพทั้ง 4 ด้านนะครับ มีอาการโค้งหรือว่ามีการ distort นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาเราจะแก้ไขนะครับในงานวิดีโอเนี่ยมันจะค่อนข้างยากมากๆนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากงานถ่ายภาพนิ่งนะครับเพื่อนๆ เวลาพอเป็นงานวิดีโอปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องแก้ไขในสิ่งพวกนี้ก็คือ crop ภาพนั่นเองครับเพื่อนๆพอ crop ภาพเกิดอะไรขึ้นครับ 1 คือเราเสียองศาภาพที่กว้างที่เราต้องการไป 2 คือความละเอียดที่เราได้มาเนี่ยมันลดทอนลงไปนะครับ ดังนั้นผมแนะนำนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการถ่ายวิดีโอนะครับในส่วนของงาน interior นะครับรีวิวบ้านรีวิวคอนโดหรือรีวิวรถต่างๆ ที่ต้องถ่ายในพื้นที่แคบเนี่ยผมแนะนำเลนส์ Ultra wide ที่ต้องมี Zero Distortion ครับเพื่อนๆ เพราะว่าเลนส์จำพวกนี้เนี่ยมันจะแก้ปัญหาอาการ distort ที่เกิดขึ้นทั้ง 4 ด้านของภาพนะครับทำให้เราเนี่ยเก็บองศาภาพได้กว้าง โดยไม่ต้องมานั่งแก้ไขด้วยการ crop ภาพทำให้เสียองค์ประกอบภาพ แล้วก็เสียความละเอียดลงไปด้วยนะครับเลนส์ที่มี Zero Distortion เนี่ยครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับที่อยู่ในมือผมนี่คือตัว Laowa 15 มิลนะครับ ตัวนี้เนี่ยองศาภาพกว้าง 15 มิลนะครับ โดยปกติทั่วไปท่านเพื่อนเจอนะ 14 มิลเนี่ยก็เบี้ยวแล้วครับเวลาขอบภาพด้านข้างนะครับ ดังนั้นเนี่ย 15 มิลตัวนี้ที่ผมแนะนำนะครับ สิ่งที่ได้มาเนี่ยขอบภาพมันจะไม่มีอาการ distort เลยนะครับ ซึ่งดีมากๆในการใช้งาน โดยเฉพาะคนที่ต้องถ่าย interior นะครับ หรือเวลาถ่ายคอนโดถ่ายตึกต่างๆเนี่ย บางทีเราจะเจอเส้นนำสายตาพวกกรอบกระจกนะครับ หน้าต่างต่างๆ หรือแม้กระทั่งเส้นของขอบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ย พอเวลามันเอียงหรือมันโค้งไปในวิดีโอเนี่ยมันดูไม่สวยนะครับ ดังนั้นเราแก้ปัญหาด้วยเลนส์จำพวกนี้ครับเพื่อนๆ ซึ่งมันก็จะมีค่ายเลนส์บางค่ายนะครับที่เขาออกแบบมารองรับการใช้งานตรงนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างแบรนด์ Laowa ที่ผมเอามาให้เพื่อนดูนะครับเลนส์ ultra wide ของเขานะครับเกือบจะทุกตัวเลยนะเพื่อนๆต้องบอกเลยว่ามันเป็นเลนส์ที่เป็น Zero Distortion ทั้งหมด หรือว่าไม่มี Distort นั่นเองครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น 6 มิล 10 มิล 15 มิล โอ้โห เยอะมากนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีหลายซีรีส์มากๆ แล้วก็มีหลายเมาส์ให้รองรับการใช้งานมากๆ ไม่ว่าเพื่อนจะใช้ Canon นะครับ Sony Nikon นะครับ Micro Four Thirds ต่างๆนะครับ Lumix นะครับ มีหมดนะครับ ให้เลือกใช้งาน เพื่อนๆสามารถเข้าดูได้นะครับสำหรับเลนส์ที่เป็น Ultra Wide แล้ว Zero Distortion แบบนี้ ผมว่ามันช่วยแก้ปัญหาในการถ่ายวิดีโอในที่แคบได้ดีมากๆครับ ลองไปดูกันครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเลนส์ Ultra Wide ที่ไม่มี Distortion แบบนี้นะครับสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะลองเข้ามาทดสอบกันได้นะครับกับเลนส์ Ultra Wide นะครับซึ่งมีอยู่หลายระยะมากนะครับตั้งแต่ 6 มิลนะครับ 9 มิล 12 มิล 10 มิลนะครับซึ่งไม่มี Distort เลยนะครับอันนี้เราต้องมาลองของจริงว่าภาพที่ได้มันจะเป็นยังไงครับลองมาดูกันได้นะครับที่ Camera Maker ครับเพื่อนๆ